ศิราอยู่ที่ New Zealand อยากจะแชร์เรื่องราวอาหาร แฟชั่น และ Travel โอเค let's go. สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Lost Spring อยู่ห่างจากออกแลนด์ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เราขับรถ สาม ชั่วโมงจากออกแลนด์เพื่อมาที่ The Lost Spring The Lost Spring นี่ก็คือเห็นไหมคะ Lost Spring สวยมากเลยเป็นสปานะคะ The Lost Spring ก็คือเป็นบ่อน้ำแร่นะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ปี แล้วก็เขาค้นพบมาเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเห็นว่านี่คือสระบ่อน้ำ แล้วก็อันนี้คือรีสอร์ทเขาจะจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามมาก จะเห็นว่าที่นี่มันจะเหมือนกับแบบว่าเรา lost อยู่ใน jungle ซึ่งเป็นสปาที่หรูมาก ใช้เวลาในการ book นี่กว่าจะได้ที่ booking นี่นานมากนะคะ แล้วตามมาดูนะคะว่าที่นี่เป็นยังไง แต่ทุกคนอย่าลืมว่าให้กดไลค์ comment and subscribe ให้ด้วยนะคะ ระหว่างที่เรารอเข้าไปเปลี่ยนชุดทางพนักงานก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วเป็นชุด สีแดง เราจะพาเข้าไป Lost in the Bush ตามมานะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเหมือนว่าอยู่ในป่าที่มีแบบให้เราเนี่ยเข้าไปเดินเข้าไปข้างใน จะเห็นว่าสวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่ก็คือบ่อน้ำแร่ที่เราจะแช่ตัวในกี่นานเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเราบุ๊กแบบเต็มวันนะคะ
Where's the microphone?
Yeah. Here is microphone. Daniel asked me where is the microphone. Microphone is here. เนี่ยตามมานะคะมาดูกันข้างใน สวยมาก Do you like it?
Love it. It's beautiful.
Yeah. เห็นไหมคะ เหมือน Lost in Jungle เราจะเดินขึ้นไปข้างในกันดังนี้นะคะทางนี้เป็นเหมือนสะพานข้าม ตามมาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจะเห็นว่าจะเป็นสระน้ำตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสะพานข้ามไปข้างใน Can you zoom that? ตามมาเลยนะคะ พอเราเดินมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นแบบหินป่ะ ข้างใต้ให้เราเดินผ่านเข้าไปจะเห็นว่าสวยงามมากถ้าเดินตามเข้ามานะคะ Oh my goodness very beautiful สวยมาก เหมือนกับอยู่ในแบบ paradise
Yeah, very nice.
yeah ตามมาดูนะคะตรงนี้ We can go inside there.
Yeah.
เห็นไหมคะ เหมือนเป็นแบบบ่อน้ำแร่ส่วนตัวเหมือนอยู่ในฝัน <laughs> Oh my goodness.
Okay, how does it feel? Cold.
Oh, feel wet. I'm feeling good.
Okay, talking time.
ตอนนี้นะคะจะกระโดดลงไปในสระแล้วค่ะ น้ำจะอุ่นประมาณ สามสิบ องศา <laughs> It's okay. น้ำสระน้ำที่นี่นะคะ ให้เราแช่ได้น้ำก็จะอยู่ในระดับอก ประมาณนี้ ทุกทุกทุกบ่อมันจะมีบ่อแบบน้ำร้อนแล้วก็บ่อธรรมดาก็แค่ประมาณเข่าเห็นไหมคะ โอ้ very good. <laughs> Feeling good. Hi. Hi. Yeah. Like our private
It is like private hot spring. Mm. I'll turn the camera off and then we'll go one down there.
Yes. ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ถึงเวลาได้นวดครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นว่าห้องนี้คือห้องส่วนตัวเป็นแบบ couple package นะคะ จะมีสองเตียง และนี่ก็จะเป็นรูปเป็นแบบ is heater is working is making
It's just a no, it's just a T V.
oh just a T V <laughs> เห็นไหมคะหรูมากเลยตอนอันนี้ก็จะเป็นวิว
<laughs>
jungle แล้วก็จะมีเท้าให้เรา ห้องนี้แบบเหมือนกับอยู่ในแบบสวรรค์แล้วมีคนมา massage นวด เราจะมาดูนะคะหลังจากนวดเสร็จแล้วจะรู้สึกยังไงบ้าง ติดตามเลยค่ะ
That might be a good photographic.
ตอนนี้นะคะก็ massage เสร็จแล้วครึ่งชั่วโมง เออ ไม่พอเลยอะครึ่งชั่วโมง not enough อยากจะได้สักหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะค่ะ รู้สึก relaxing รู้สึก อืม ผ่อนคลาย เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดไหล่ปวดคอ พอได้นวดแล้วก็จะรู้สึกแบบรู้สึกดีขึ้น How you feeling, darling?
Yeah, nice and sleepy, very relaxed.
<laughs> แดเนียลบอกว่ารู้สึกดี อยากจะหลับตอนที่เขานวด <laughs> เราก็จะได้เวลาเปลี่ยนชุดนะคะ
<laughs>
แล้วก็จะไปแช่น้ำบ่อน้ำแร่ แล้วก็ดื่มค็อกเทล แล้วก็ทานอาหารกัน แล้วไปดูกันว่าค็อกเทลที่นี่เป็นยังไง โอเค เราก็ออกมาจากห้องนวดแล้วนะคะ สามสิบ นาที พนักงานเขาบอกว่าเขาใช้น้ำมันออร์แกนิกที่ทำมาจาก coconut แล้วก็
Mm.
น้ำผึ้งนวด แล้วเขาก็มีขายที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศฟิจี
Yeah,
นะคะ
so very good.
Very good. Daniel say very good.
Mm-hmm.
You love it?
I love it.
<laughs> Love it?
<laughs> Love
<laughs> Like in the heaven.
it. Heaven.
<laughs> เราก็จะนั่งพักตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะไปเอ่อ drink cocktail นะคะ ดื่มค็อกเทล
Mm.
แล้วก็มี cheese board like a glassing platter
Mm. Yeah, hungry now.
เหมือน finger food โอเค เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง เราก็อยู่ในสระน้ำที่นี่นะคะ ตอนอันนี้ก็จะเป็นสระแบบน้ำร้อนประมาณ สี่สิบ องศา และที่ซีล่าถืออยู่นี่ก็คือเป็นเมนูค็อกเทลในแพ็กเกจที่เราจ่ายไปก็มีนวด สามสิบ นาที มีค็อกเทล แล้วก็มีเอ่อ food เป็นแบบมีชีส แล้วก็ขนมปังให้นะคะ เราก็จะมาเลือกว่าเราจะออเดอร์ค็อกเทลอันไหน เราก็จะไปออเดอร์ค็อกเทลกันนะคะ บาร์จะอยู่ตรงนู้น ก็คือจะเห็นได้ว่า เราก็จะสั่งค็อกเทลแล้วก็มาดื่มกันที่สระได้เลย Okay, we gonna have mango margarita
Mango margarita.
and for me it's tropical snow.
And a tropical snow.
I think I I this is my one is include the package.
Um, five oh nine, is that it? And oh, yep, two cocktails and two grazing platters.
Yes, please.
Cool.
So I'll just clear those and go cocktail order.
What are we getting, darling?
Oh, we gonna get
In Thai?
the ตอนนี้นะคะเราก็สั่งค็อกเทล
Cool. And are you guys wanting your platters now or?
Yes, please, now.
Yeah.
Hungry after massage.
Yeah. Yeah.
Yeah, you
<laughs> Yeah.
<laughs>
fair enough. All right, I will get them on the go for you guys, and no dietary requirements, so gluten
No.
Um, we, yeah, no, we
free or anything.
No, we're good.
fine. Yes.
All good then. And where do you guys want to swim?
Awesome.
Where should I send it?
There.
Just in the top part there where the warm water is.
Yeah.
Okay,
<laughs>
I'll make a note of that, and they'll bring over your platter, and I'll bring over your drinks in just a minute.
Okay. Cool. Cheers.
Cheers.
เราก็ได้เครื่องดื่มแล้วเป็นค็อกเทล ของศิลาก็เป็นเอ่อ Mango Snow ก็จะมีเอ่อมะม่วง มีมะพร้าว แล้วก็มีเอ่อสับปะรดนะคะ ของแดเนียลก็เป็นมะม่วงตะกะ What is tequila?
Yeah, mango and tequila.
Yes.
Yum.
Tastes nice.
Mm.
Okay, cheers.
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 <laughs> Good.
ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า grazing platter เหมือน finger food คือหยิบกินได้ ก็จะมีมาให้ก็มีขนมปัง แล้วก็ What is this one? เหมือนเป็นขนมปัง
Oh, just a bread. Just a rye bread.
ขนมปัง แล้วก็จะมีองุ่น แล้วก็มีมะเขือเขามะเขือ แห้ง มีเหมือนแบบเป็นแตงกวาแห้ง แล้วก็ อันนี้ก็มีเป็นชีสข้างใน เหมือนเป็นแบบ capsicum พริก แล้วก็จะมีolive ให้นะคะแล้วก็มีชีส
Mm.
อันนี้ก็เป็น feta cheese อันนี้ก็เป็น What is the cheese?
Brie.
Brie cheese.
Yeah, just a soft cheese.
Is a มันเป็นชีสแบบนิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชีสอีกอย่างหนึ่ง What is this one?
It's like a blue cheese, I think.
What is the
Blue cheese.
blue cheese?
Mm-hmm.
มันก็จะเป็นชีสสีเหลือง แล้วข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำมัน เขียวๆอาจจะเป็นผัก แล้วก็มี What is that? เป็นเหมือนแบบสีเหลืองๆ ลองลอง
Hummus.
Hummus? Not hummus.
Isn't it? What is it? Chickpea?
อืม maybe chickpea เหมือนถั่ว แล้วก็มีเป็นแบบ What is this?
Is a pork.
Uh, that's that's beef.
อ๋อ อันนี้เป็นวัวนะ
Yeah.
คะ
Yeah, yeah.
วัวแผ่นๆ เหมือนแบบ
Prosciutto.
เขาเรียกว่า prosciutto คือกินได้เลย
It's thin slices of beef. Yeah.
อัน แล้วก็มันจะเป็นสองถาดเหมือนกันคนละถาดนะคะ เราก็เวลากินก็กินกับชีส กินกับ pickle อันนี้ก็ทานขนมปัง ลองกินดู อืม อร่อย ก็องุ่น องุ่นที่นี่หวานมาก เขาก็มี อันนี้ อืม รสชาติ เหมือนกัน อืม จะบอกว่าไง มันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆ อร่อยดีมันเข้ากันดีค่ะ แล้วก็เวลาเขากินเขาก็จะเอาชีส ตัดชีสนะคะ ใส่ขนมปัง แล้วเขาก็กิน อืม ขนมปังกับชีสมันก็จะเข้ากัน เพราะมันได้ความเค็มของชีสแล้วก็ขนมปัง รสชาติจะแบบ เหมือนมันละลายอยู่ในปาก แต่ซีร่าไม่กินเนื้อให้ดูนะคะ เพราะไม่กินเนื้อเนื้อวัว แล้วก็จะมี pickle เพื่อตัดความเลี่ยน อืม จะเหมือนแบบ เอ่อ แตงกวาดองบ้านเรา แล้วก็จะมีอันนี้ชีสนี้ก็จะกินกับขนมปัง คนฝรั่งก็ชอบกินขนมปังกับชีส ก็จะลองกินขนมปังกับชีสอันนี้ดู
Yes, I'm doing the same here.
อืม ได้รสของชีสที่แบบ อืม มันจะเค็มๆนิดๆ เข้ากันกับขนมปังก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อม ขอไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจบแล้วเดี๋ยวจะบอก ซีล่า and แดเนียลใช้เวลาอยู่ใน The Lost Spring ประมาณ ห้า ชั่วโมง เริ่มมืดแล้ว ได้บรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบ เราสองคนชอบที่นี่มากค่ะ ถ้ามีโอกาสเราสองคนจะกลับมาที่นี่อีก
Action.
ตอนนี้เราก็แช่น้ำพุร้อน แช่น้ำแร่ แล้วก็ดื่มค็อกเทล แล้วก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาต้องกลับแล้ว ถ้าจะให้ศิราแนะนำศิราชอบที่นี่มากอยากจะกลับมาอีก เพราะว่าเหมือนกับ อยู่ในอีกโลกโลกหนึ่งที่มีเป็นแบบน้ำแร่ แล้วก็มีป่า ดีมาก คือเหมือนกับแบบหลงไปอยู่ในป่า เหมือนกับชื่อที่ชื่อว่า The Lost Spring นะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ Like and Subscribe ให้ด้วยนะคะ บาย